ว้าวดาราช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมมาว้าวอ๊อฟปองศักดิ์แกงส้มธนทัตหญิงรฐา อาอาณัตพลณัฐศักดาทรพัชชา AF และเหล่าดารานักร้องอีกมากมาย ที่วันนี้เขามาถ่ายโปสเตอร์ละครเวทีเรื่องใหม่ที่มีชื่อเก๋ๆว่า วันสละโสดกับโจทก์เก่าๆ แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วล่ะค่ะ ว่าใครจะสละโสดกับใคร แล้วใครเป็นโจทก์เก่าๆของใคร เรียกว่าเตรียมหยอดกระปุกไว้รอซื้อบัตรแต่เนิ่นๆเลยดีกว่าค่ะ แต่วันนี้ว้าวดารามีเบื้องหลังการถ่ายโปสเตอร์มาเรียกน้ำย่อยกันก่อน สำหรับตำแหน่งสีสันประจำกองต้องยกให้กับคนนี้จริงๆ เพราะไม่ว่าเขาจะโพสท่าไหนก็ดีงามเลิศเลอเป็นที่สุด แค่เพียงได้ brief นิดเดียว ความเป็นนายแบบมืออาชีพก็พรั่งพรูท่าทางเก๋ๆออกมาชนิดที่ตากล้องรัวชัตเตอร์ไม่ทันเลยล่ะค่ะ
โอ๊ยปวดหัว เฮ้ยแก นี่คืออะไร
เล่เล่อีกหน่อยเล่เล่อีกนิด อืมดี
ว้าว มีเทคนิคดีๆแบบนี้นี่เองอ่ะ ถึงได้โพสท่าแต่ละท่าได้อินสุดๆ แต่เทคนิคพิเศษแบบนี้ก็ไม่ได้เอาไว้เฉพาะถ่ายคนเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะเวลาที่ต้องถ่ายรูปหมู่ เทคนิคพิเศษของหนุ่มออฟก็ช่วยบิ้วให้ทุกคนมีอารมณ์เดียวกัน จนงานสำเร็จออกมาอย่างดีเลิศเลยล่ะค่ะ
ขอร้องว่าอย่าเลย ขอร้องขอร้อง
อ่าดีเยี่ยม
รูปแรกปล่อยไปนี่เข้าใจผิดเลยนะ
เป็นไงบ้าง
โอ้โห
บอกเลยว่าแกงส้มได้กำไร แกงส้มได้กำไร
กำไรมาก
นี่เอาเปลือง ออฟเปลืองตัวมากเลยอ่ะ
ผมโดนนี่ตั้งแต่ ขึ้นมาทั้งตัวแล้วนะฮะ มีพี่ออฟปลดกระดุมผมด้วย1 เม็ด
ว้าว นี่แค่น้ำจิ้มนะคะคุณผู้ชม ครั้งต่อไปว้าวดาราจะพาไปดูการซ้อมค่ะ รับรองว่าแซ่บกับเพลงเพราะแน่นอน เพราะละครเวทีเรื่องนี้อัดแน่นไปด้วยนักร้องคุณภาพเต็มเวที และบอกได้เลยว่ามีฮาน้ำตาแตกสนุกแน่นอน วันนี้ว้าวดาราหมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ